สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
ติ๊กแพนเค้กแจงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหลังมีรายชื่อในพรรคการเมือง
หมากโมบัวพรีมแท็กทีมเข้าวัดเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี
ชมพู่ประกบบิวกิ้นพีพีขึ้นปกนิตยสารสุดฮอต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงมาแล้วพร้อมพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วนะคะเช้าวันนี้นะคะก็มีหลากหลายประเด็นมาฝากกันแล้วก็เป็นประเด็นที่ต้องเคลียร์กันหลายประเด็นเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะคะมากันที่เรื่องแรกเลยนะคะสำหรับคุณติ๊กเจษฎาภรณ์รวมไปถึงคุณแพนเค้กด้วยล่าสุดเนี่ยในโซเชียลก็มีการแชร์เอกสารหนึ่งออกมา
ค่ะ
เป็นเรื่องของการเผยรายชื่อคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม
ซึ่งมีรายชื่อของทั้งสองคนอยู่งานนี้ต้องให้ทั้งสองคนมาชี้แจงนะคะว่าสรุปแล้วเอกสารนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนแทบจะในทันทีนะคะเมื่อบนโลกโซเชียลเองก็ได้มีการแชร์ภาพเอกสาร ก็มีหัวข้อระบุเอาไว้นะคะแบบชัดเจนเลยว่าคณะกรรมการบริหารพรรคพร้อมกับโลโก้พรรคที่แปะเอาไว้ด้วยและเมื่อสังเกตรายชื่อที่ปรากฏตามเอกสารก็จะเห็นได้นะคะว่ามีชื่อนามสกุลของพระเอกหนุ่มอย่างคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีถูกบันทึกไว้ในลำดับสุดท้าย ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความสงสัยให้กับแฟนๆรวมไปถึงประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ จนกระทั่งล่าสุดพี่ติ๊กเองเนี่ยก็ได้ใช้พื้นที่บนโซเชียลอย่าง Twitter โพสต์ข้อความชี้แจงในเรื่องของข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเอกสารฉบับนี้นะคะว่า เอกสารฉบับนี้เป็น fake news ผมเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนในเรื่องของพรรคการเมืองนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใดและไม่ได้มาเล่นการเมืองเอกสารฉบับนี้เป็น fake news นะครับ ส่วนอีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกว่าเป็นงงเช่นเดียวกันก็ต้องออกมาชี้แจงเป็นการด่วนเลยนะคะสำหรับนางเอกสาวแพนเค้ก
ค่ะ
เขมนิจหลังจากมีรายชื่อปรากฏอยู่ในพรรคไทยพัฒนาในตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคค่ะและเมื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดใดๆตามมาแพนเค้กจึงได้ลงภาพพร้อมกับคำชี้แจงนะคะว่าแพนขอแจ้งว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ ชี้แจงไว้ที่เรียบร้อยนะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่มีใครแบบว่าไปตัดต่อเล่นมาสร้าง
อืม
fake news หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มาพักเรื่องดราม่านะคะ ไปดูความน่ารักของน้องมารินกันบ้างดีกว่า ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณแม่มิว
ค่ะ
นิษฐาเนี่ยเขาก็อัพรูปน้องมารินบ่อยอยู่แล้ว แต่ล่าสุดคืออดไม่ได้จริงๆน่ารักน่าชังมาก
ค่ะ
น้องกำลังฝันอยู่ แต่ฝันไปด้วยแล้วยิ้มไปด้วย งานนี้คุณแม่ก็เลยแชร์ภาพมาฝากเรากันค่ะ มีมุมน่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ตามกดไลค์กันแบบไม่หยุดอีกแล้วค่ะสำหรับคุณแม่ป้ายแดงมิว นิษฐานะคะ ที่ก็มักจะลงรูปลูกสาวอย่างน้องมารินผ่านทาง Instagram ของเธอ อัปเดตให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนะคะ สาวมิวก็ได้เผยภาพขณะที่น้องมารินนั้นกำลังนอนหลับพริ้ม แต่ว่าแอบยิ้มหวานอย่างอารมณ์ดีโดยไม่รู้ตัวซึ่งพอคุณแม่ถ่ายภาพดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อดที่จะแซวหนูน้อยไม่ได้เลยว่าสงสัยฝันว่าได้กินนม แล้วก็แอดไปที่ IG ของน้องมารินดูสิ ยิ้มมีความสุขใหญ่เลยนะคะ งานนี้แฟนๆก็เลยต่างเข้ามากระหน่ำหัวใจให้น้องมารินกันอย่างรัวๆ พร้อมบอกด้วยว่าเอ็นดูในรอยยิ้มน้อยๆ ที่ดูแล้วเนี่ยต้องตกหลุมรักกันเป็นแถวๆเลย ที่สำคัญเลยคือแก้มแน่นๆทั้งสองข้างนะคะ ยังทำเอาหลายคนเห็นแล้วเนี่ยอยากจะขอฟัดจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าฝันอะไรอยู่แต่ว่ายิ้มแฉ่งยิ้มมาปากเลยน่าจะกำลังมีความสุขอยู่มากๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งภาพน่ารักน่าชังของน้องมารินค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แต่จะบอกว่าน้องมารินหน้าเหมือนคุณพ่อมาก
จริง
มากแบบมากที่สุดอ่ะ
เหมือนมากมีรูปหนึ่งที่คุณพ่อเขาเอาแว่นไปใส่ให้อ่ะโอ้โห
ค่ะ
คือแบบไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะคะว่าลูกใครคือสำเนาถูกต้องเหมือนเป๊ะทุกประการจริง
จริงอันนี้เหมือนจริงๆคุณผู้ชมลองไปเทียบกันดูได้เลยนะคะไม่ก็ต้องให้แบบว่าทางฝ่ายชายทางคุณพ่อเนี่ยเอารูปตอนเด็กๆมาเปิดดูและเทียบซินิวว่าน่าจะใกล้เคียงมาก
ๆค่ะ ถูกต้องถูกต้อง ใช่เลยค่ะ
นะคะมากันที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะหมากโมบัวพรีมล่าสุดมีการแท็กทีมเข้าวัดไปเป็นเจ้าภาพการทอดกฐินสามัคคีค่ะ ต้องเรียกว่าร่วมใจกันทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 แต่รูปเหมือนจะไปบวชยังไงก็ไม่รู้นะคะ
นั่นสิคะ
เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสมาชิกบ้านฮับซับที่ล่าสุดพร้อมใจกันเป็นต้นบุญทอดกฐินพร้อมๆกันถึง2วัดค่ะบอกเลยว่างานนี้อิ่มบุญสุดๆโดยล่าสุดนะคะพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างหมาก ปริญเองที่เป็นพี่ใหญ่ของบ้านฮับซับพร้อมด้วยคุณแพรพรมณีผู้จัดการส่วนตัวร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างเรือนไทยแล้วก็เสนาสนะพระภิกษุสงฆ์ณวัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวา แม้ในวันทอดกฐินจะติดงานไม่สามารถมาร่วมงานได้แต่ก็ส่งน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างพรีม รณิดามาเป็นตัวแทนไปร่วมพิธีค่ะ ส่วนด้านสาวๆ อย่างคุณโม มนชนกเอง บัวนลินทิพย์ และก็แพรวจรัสพิมพ์ ก็มีการแท็กทีมกันไปนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อร่วมสร้างหลวงพ่อพระใหญ่ โกมุตพุทธาภิบาลประธานพรโชคลาภ ณ วัดโกมุตพุทธรังสีเขตทวีวัฒนา เรียกว่าแท็กทีมกันจัดเต็มการทำบุญสร้างกุศล อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันทั่วหน้า ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยค่ะ เราเองก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พาไปดูหน้าปกนิตยสารที่ถูกพูดถึงกันแบบ กระหน่ำมากๆตอนนี้เรียกได้ว่าฮอตสุดๆเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อเอาซุปตาอย่างคุณชมพู่อารยา มาประกบคู่กับต้องบอกว่าเป็นคนที่ฮอตมากตอนนี้ก็คือหนุ่มพีพีแล้วก็หนุ่มบิวกิ้น
คู่นี้เขาปังมาก
โอ้โห ใช่เราได้ซุปตาตัวแม่มาอีกงานนี้จะไม่ปังได้อย่างไงเดี๋ยวพาไปดูรูปค่ะ
ค่ะ
ปังมากจริงๆ อันนี้คือฮือฮามากนะคะ แฟนๆ ทั่วทั้งเอเชียเลย เมื่อ 3 ซุปตาดังแถวหน้าของไทยนะคะ แต่ว่าต่างรุ่นต่างเจเนอเรชันเนี่ย โคจรมาเจอกันค่ะ ระหว่างชมพู่อารยา แล้วก็คู่จิ้นขวัญใจแฟนๆ บิวกิ้นพุทธิพงษ์และพีพีกฤษฏ์นะคะ ที่มาร่วมงานกันครั้งแรกกับการถ่ายแบบให้กับนิตยสารชื่อดังอย่าง L'Officiel Thailand ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพออกมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆ ได้ชมกันทำเอาฮือฮากันใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าคุณชมพู่เนี่ยเขาก็เป็นสายแฟชั่นอยู่แล้ว ในขณะที่หนุ่มพีพีเองเรื่องแฟชั่นก็จัดจ้านไม่แพ้กัน นอกจากแฟนๆ จะฮือฮาแล้วนะคะ เหล่าคนบันเทิงก็เข้ามาชื่นชมทั้ง 3 คนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ทางพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัย ก็ยังได้เข้ามาแซวด้วยนะคะว่า เอ๊ะ นั่นใช่พี่สายฟ้ากับพี่พายุตอนโตหรือเปล่า <laughs> ทำเอาแฟนๆ เนี่ยต้องเข้ามากดไลค์คอมเมนต์แซวของพี่หนุ่มกันยกใหญ่เลยละค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ